สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะสารคดีชุดนกกระจอก <laughs> เปลี่ยนมุมแล้ว แม่จะสวัสดีท่านผู้ชม พอเลยคำว่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จะต้องขึ้นมาตลอดเลย แม่อดขำไม่ได้ฮะเป็นยังไง ให้แม่คุยกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม จะมาสวัสดีท่านผู้ชมตลอดเลยค่ะอุ้ยไปขอแม่คุยก่อนนะไปออกไปก่อนนะ แม่จะได้พูดให้จบนะลูกนะไปลูกไปคอยนะครับไปคอยทางโน้นนะคะมาท่านผู้ชมคะจะฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนอ้วนฟัง <laughs> นี่ก็อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นไม่ถึง ท่านผู้ชมขึ้นไม่ถึงค่ะ แต่ก็อยากจะให้แม่จับอะไรท่านผู้ชมดู เอ้าเอากระตะลุมบอลอันนี้สองตัวไอ้สองตัวเราไอ้สองตัวนี้ค่ะ ท่านผู้ชม มันมาตะลุมบอลทำให้เราถ่ายทำไม่ได้นะคะมาตะลุมบอลเราค่ะ เอาขึ้นเก้าอี้เราอีก <laughs> ความจับความโกลาหลเอ้ยตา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 ยลงไป เดี๋ยวแม่จะคุยกับท่านผู้ชม แม่ลงไปก่อนผมไปลงคอยข้างล่างก่อน ไปคอยก่อนนะให้แม่คุยกับท่านผู้ชมก่อนแล้วอู้ขำจังเลยค่ะท่านผู้ชม จะได้ถ่ายทำไหมคะเนี่ยฮะแม่จะได้คุยกับท่านผู้ชมไหมได้คุยไหมได้คุยเปล่าฮะขึ้นอีกค่ะท่านผู้ชมดูสิคะนะขึ้น <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละคือกว่าที่ฉันจะได้ออกมาแต่ละคลิป อีกกว่าจะได้แต่ละคลิปค่ะท่านผู้ชม นี่แหละ คือพวกเขาละค่ะนะฮะลงไหมลงไหมลงไหมครับ แม่จะคุยกับท่านผู้ชมครับ ลงก่อนไหมครับ เออ ลงก่อนนะ ขอพื้นที่หน่อยนะ ขอพื้นที่ลงไปแล้วก็ไปไกลๆก่อนได้ไหมเล่า ไปออกไปก่อนไปขอแม่คุยกับท่านผู้ชมก่อนนะ ตั้งตรงนี้แหละอ่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นไปกันแล้วค่ะ ไปกันแล้วไปกันแล้ว เออ ไปทางนู้นแล้วนะ แม่จะได้พูดตรงนี้นะขำมากๆเลยค่ะ ชีวิตดิฉัน